สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆไปชม ชะเอมเถาซึ่งมีประโยชน์และมีคุณค่าทางยา ผลอ่อนรับประทานอร่อยนะครับ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดของชะเอมเถากันเลยนะครับ ชะเอมเถานะครับ มีลักษณะเป็นเถานะครับเขาจะออกลูกนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ว่าเขาจะมีลูกที่ติดกันนะครับ เห็นไหมครับสวยงามนะครับ เหมือนอะไรสักอย่างนะครับเพื่อนๆ คุณประโยชน์ของชะเอมเถานะครับ ก็สามารถที่จะ ช่วยเรื่องของแก้ไอแก้เจ็บคอนะครับ เรื่องของแก้วัณโรคได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่คือผลของชะเอมเถานะครับ นี่คือต้นของชะเอมเถานะครับเพื่อนเป็นเถานะครับ พาเพื่อนๆไปชมลักษณะของชะเอมเถากันก่อนนะครับ ชะเอมเถานะครับจะออกลูกทำเถานะครับ ซึ่งลูกของเขาจะมีลักษณะพิเศษนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับว่าชะเอมเถาเขาจะ มีสองลูกติดกันนะครับ แล้วออกเป็นพวงแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆชะเอมเถาจะมีลักษณะพิเศษกว่าพืชอื่นนะครับ ก็คือเขาจะออกลูก ครั้งละ1ลูกแต่ติดกันนะครับ ในทางการแพทย์แผนไทยนะครับ ใช้ราก นะครับ เอามาต้มนะครับ ช่วยเรื่องของวัณโรค นะครับ ใช้ลำต้นนะครับ เอามารักษาเรื่องของการขับเสลดนะครับ เรื่องของการแก้ไอได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็เก็บภาพและบรรยากาศของชะเอมเถานะครับเพื่อนๆ เอามาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ แล้วยังเป็นอาหารของเราอีกด้วยนะครับ เรื่องของการปลูกชะเอมเถานะครับ ผลอ่อนนะครับ เอาไปกินกับลาบกับก้อยนะครับรับประทานดิบนะครับ แล้วก็ผลอ่อนนะครับ เพื่อนๆเอาไปนึ่งนะครับ เอาไปต้มนะครับ ก็สามารถที่จะ เอาไปทานกับน้ำพริกนะครับ อร่อยมากๆ มีรสชาติหวานนะครับ ในต้นชะเอมเถาจะมียางเล็กๆนะครับ ในต้นของเขานะครับ ซึ่งสามารถก็เป็นสมุนไพร ที่เราสามารถเราสร้างได้นะครับ มีประโยชน์มากๆเลยเพื่อน แนะนำเอาไปปลูกนะครับชะเอมเถาจะออกลูก ประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับชะเอมเถามีประโยชน์และมีคุณค่าทางยานะครับ รับประทานอร่อยครับ พืชที่หายากแล้วนะครับ ผมก็จะอนุรักษ์เอาไว้นะครับเพื่อนๆ เป็นสมุนไพรใกล้ตัวของเรานะครับ ควรมีไว้ติดบ้านไว้นะครับ เอาไว้รับประทานนะครับ อร่อยมากๆเลย ทานกับลาบกับก้อยเป็นเครื่องเคียงนะครับ สำหรับชะเอมเถานะครับ คลิปนี้ก็เก็บภาพสาระสวยๆ ของประโยชน์ของชะเอมเถามาฝากให้เพื่อนๆรับชมนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะพาเพื่อนๆไปชมอะไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของชะเอมเถานะครับ ชะเอมเถาอร่อยปลูกง่าย ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด หรือลำต้นก็ได้ ผลอ่อนทานอร่อย มีประโยชน์และมีค่าทางยา ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ